สวัสดีค่ะเด็กๆคะเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมา แนะนำพวกหนูเกี่ยวกับเรื่องสระเหมือนเดิมแต่สระในคลิปนี้จะเป็นสระลดรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะวันนี้จะเป็นสระอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสระโอ นะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปของสระโอ สระโอคือ ตัวที่มีสระโอ อยู่ข้างหน้าแล้วก็สระอะอยู่ด้านหลัง เราเรียกว่าสระโอนะคะ คำที่ประสมสระโอเมื่อมีพยัญชนะตัวสะกดเข้ามาจะไม่ปรากฏรูปสระหรือว่าลดรูปนะคะลดรูปคือลดหายลงไปเลยไม่เหลือรูปสระให้เราเห็นเลยนะคะแต่ถ้าไม่มีพยัญชนะตัวสะกดรูปสระโอก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำนะคะ ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยสระโอแต่ไม่มีพยัญชนะตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่ากอโอโกลอโอโล ตอโอโต ปอโอโป ทอโอโท พอโอโพนี่คือไม่มีพยัญชนะตัวสะกด รูปสระโอก็จะคงรูปเหมือนเดิมนะคะคงรูปคืออยู่เหมือนเดิมนะคะต่อไปมาดูเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา สระโอจะกลายเป็น ลดรูปลดรูปหมายถึงหายหายไปไม่ปรากฏให้พวกเราเห็นเลยนะคะ เช่นตัวอย่างคำแรกคือ คำว่า อะลอลิงลอลิงพยัญชนะต้น สะกดด้วยสระโอ พยัญชนะตัวสะกดคือดอเด็กนะคะเวลาที่พวกหนูสะกดพวกหนูจะต้องสะกดว่าลอ โอดออ่านว่าลดนะคะ เห็นไหมคะพอเป็นคำอ่านปุ๊บ รูปสระจะไม่เหลือ จะไม่มีให้เราเห็นเลยนั่นเราเรียกว่าสระลดรูปนะคะคือไม่ปรากฏรูปให้เราเห็นเลย นะคะต่อไปคำที่สอง ขอไข่เป็นพยัญชนะต้น สะกดด้วยสระโอ พยัญชนะตัวสะกดมอม้าเวลาพวกหนูสะกดนะคะขอโอมอ ขมอ่านว่าขม รูปสระโอหายไป ยอยักษ์พยัญชนะต้นสะกดด้วยสระโอ พยัญชนะตัวสะกดคือกอไก่ เวลาพวกหนูสะกดจะต้องสะกดว่า ยอโอกอยกอ่านว่ายกพออ่านเป็นคำปุ๊บ สระโอลดรูปหายไปเลยไม่เหลือให้เห็นเลยนะคะ ทีนี้ลองมาดู เรามาอ่านบทร้อยกรอง คำที่สะกดด้วยสระโอนะคะ ก่อนอื่นเราอ่านพร้อมกันก่อนเหมือนเดิมนะคะเด็กๆอยู่ที่บ้านหนูก็อ่านให้ผู้ปกครองฟังอ่านเสียงดังๆนะลูกนะจะได้รู้ว่าหนูอ่านถูกหรืออ่านผิดนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้บอกว่าคำไหนอ่านถูกคำไหนอ่านผิดนะคะ เราอ่านพร้อมกัน ป่าดงพงพี มีนกอาศัย คาบขนใบไม้ เรียงได้เป็นรัง สอดสอยอดทน เช่นคนคิดผัง เตือนตนระวัง ละเอียดดั่งนกเอ่ย นี่ก็ คือบทร้อยกรองที่เกี่ยวกับสระโอนะคะทีนี้เราลองมาหาดูซิว่าคำไหนบ้างที่สะกดด้วยสระโอ สังเกตดูไม่มีรูปสระโอให้พวกหนูเห็นเลยใช่ไหมคะแสดงว่าคำที่สะกดด้วยสระโอในบทร้อยกรองนี้จะต้องเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวสะกดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สังเกตดู คำที่มีตัวสะกด ของสระโอจะต้อง มีแต่พยัญชนะต้นกับ พยัญชนะตัวสะกดถูกไหมคะเช่นคำนี้ดอโอกงอดง ต่อไปพออกงอพง นอโอกอนก แถวนี้ล่ะคะเด็กๆลองชี้ที่คำไหน คำนี้ใช่ไหมคะขอโอนอขนเก่งมาก ต่อไป คำไหนคะ มีไหมเอ่ย ไม่มี ข้ามไปค่ะ มีไหมคะ นี่นะพออกนอทน อ๋อขอโทษค่ะออกดออด แล้วก็ทอโอนอทน ต่อไปค่ะคอโอนอคน กดแล้วต่อไป ตออกนองตน ชึบ ไม่ใช่ มีอีกไหมคะมีงานนออกก นกนะ เวลาอ่านพวกหนูก็ลองสังเกตคำดูว่าคำไหนที่สะกดออกเสียงสระโอะนะคะ ทีนี้คุณครูสำหรับคลิปนี้คุณครูไม่มีภาระงานให้กับพวกหนู นะคะ คุณครูก็อยากให้ เด็กๆคนไหนที่หนูสะดวกในการปริ้นออกมาเพื่ออ่าน หรือว่า ทำยังไงก็ได้ที่จะได้เห็นบทร้อยกรองนี้เพื่อฝึกอ่านบ่อยๆ รวมทั้งสระหลายๆตัวที่หลายๆคลิปที่คุณครูเอาลงไว้ให้ ถ้าเด็กๆคนไหนสะดวกที่จะปริ้นออกมาอ่าน คุณครูก็อยากให้ปริ้นออกมาแล้วก็ฝึกอ่านเพื่อที่จะได้รู้ว่าสระไหน เปลี่ยนรูปสระไหนลดรูปหรือสระไหนยังคงรูปเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเด็กๆที่ไม่สะดวกปริ้นออกมาไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปหาจ้างปริ้นอะไรนะลูกนะพวกหนูก็อ่าน เอาเท่าที่อ่านได้ทำได้ ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแล้วจะเกิดปัญหาในการส่งนะคะ ก่อนจบคลิปเหมือนเดิมค่ะ ขอให้พวกหนู มีความสุขกับการเรียนออนไลน์ในทุกๆวันและทุกๆวิชานะคะ แล้วก็ อย่าพูดยาก เวลาผู้ปกครองบอกพวกหนูก็ฟังนะลูกนะ คุณครูเข้าใจว่าเด็กๆก็จะเหนื่อยผู้ปกครองก็จะเหนื่อย เพราะฉะนั้นหนูก็อย่าพูดยาก อันไหนดูแลตัวเองได้หนูก็ดูแลตัวเองทำด้วยตัวเองได้หนูก็ทำนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ